นี้ตัวคุณวิโรจน์เองก็โพสต์ผ่าน X ด้วยนะครับบอกว่ากระทรวงกลาโหมทำหนังสือตอบมายังกรรมาธิการทหารแล้วครับยืนยันว่า 1. กองทัพไม่มีนโยบายในการนำเอาพลทหารมารับใช้หากมีนายทหารคนใดนำเอาพลทหารมารับใช้นอกภารกิจละเมิดเกียรติทหารจะถูกลงโทษทางวินัยโดยไม่มีการละเว้น 2. กฎเสนาบดีตั้งแต่พุทธศักราช 2455 เรื่องพลทหารรับใช้ได้ถูกยกเลิกไปแล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาเรากลับมาอธิบายเรื่องกฎเสนาบดีกระทรวงตั้งแต่ 2455 อีกที
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในฝั่งของกระทรวงกลาโหมก็เปิดพื้นที่ให้ทางกลาโหมได้อธิบายชี้แจงด้วยว่าตอนนี้ข้อเท็จจริงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างพูดคุยกันเลยนะคะคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองคุณจิรายุอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณจิรายุค่ะ
สวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีครับคุณกวางสวัสดีครับคุณตาครับ
ค่ะคลิปที่ออกมาค่ะตกลงแล้วเนี่ยพอจะทราบหรือยังคะว่าคนในคลิปเป็นใครเป็นพลทหารไหมแล้วข้อเท็จจริงเท่าที่จะเปิดเผยได้ตอนนี้มีอะไรบ้างคะคุณจิรายุ
เมื่อวานนี้ประชุมคณะกรรมการของเหล่าทัพนะครับในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับก็สรุปความอย่างนี้ครับว่าหนึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยเห็นแต่ขอโทษนะครับเสื้อในกางเกงในอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ได้เห็นว่า ใครเป็นคนทำหรือว่าใครเป็นคนซักหรืออะไรยังไงนะครับก็มีแต่เสียงไว้พูดอีกอันก็จะเป็นภาพโต๊ะอาหารที่มีเครื่องดื่มอะไรต่างๆนานานะครับก็ไม่เป็นไรครับอันนั้นเป็นประเด็นที่ต้องตรวจสอบเบื้องต้นครับตรวจสอบพบแล้วนะครับว่าเป็นน้องทหารเกณฑ์ที่ปลดประจำการไปแล้ว นะครับน้องคนนี้เนี่ย ประจำการในพลทหารอยู่ที่ กองทัพเรือที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
อืม
เมื่อวานที่พูดคุยกันเสร็จก็จะให้เจ้าหน้าที่ลงไปพูดคุยปรากฏว่าน้องเนี่ยเขาพอปลดประจำการเขาก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดนครปฐมก็ให้ทาง น้องๆทหารเนี่ยไปพบปะพูดคุยถึงสภาพปัญหาส่วนประเด็นดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับกองทัพก็ดีหรือว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ยไม่เคยมีนโยบาย นะครับว่าจะต้องมีทหารรับใช้ในลักษณะเช่นนี้แต่ผมพูดไปเช่นนี้คนในสังคมก็จะบอกว่าคุณอย่ามาโม้เลยมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกในโลกแห่งความเป็นจริงผมก็ตอบอย่างนี้นะครับว่าน้องๆเนี่ยเท่าที่เราเคยลงพื้นที่สอบหาข้อเท็จจริงมาก่อนตอนที่รัฐบาลท่านเศรษฐามาเนี่ยนะครับก็ปรากฏ2คนนะครับคนที่1ก็คือคนที่ไม่อยากไปอยู่แต่ถูกบังคับให้ไปอยู่กับนายคนที่2คืออยากไปอยู่กับนายเพราะไปอยู่กับนายมีโอกาสได้มากกว่าเช่นปลดประจำการอาจจะเข้ามาเป็นนายทรงนายสิบหรือจะทำงานอะไรก็สุดแท้แล้วแต่งานก็น้อยกว่าคนก็ให้ความเคารพนับถือเกรงใจเช่นไปขับรถให้นายก็ว่ากันไปแต่กฎหมายเนี่ยตั้งแต่2455อันนั้นตั้งแต่สมัยโบราณนะครับมันยกเลิกไปแล้วและมันมีการมาแก้ไขปี2476หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองก็คือทหารต้องไปดูแลทั้งภรรยาทั้งลูกหลานก็ว่ากันไปนะครับจากนั้นก็มีการยกเลิกไปอีก โดยสรุปครับกองทัพหรือว่ากระทรวงกลาโหมไม่มีนโยบายให้ทหารนะครับไปรับใช้แต่ ถ้าน้องๆบอกว่าอยากจะไปอยู่กับนายนายก็ต้องปกครองดูแลให้ดีครับไม่ใช่จะไปใช้มือไปซักกางเกงในท่านก็ซื้อเครื่องซักผ้าให้ดีหน่อยได้ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องข้อตกลงระหว่างน้องๆกับผู้บังคับบัญชาอันนี้สภาพความเป็นจริงนะคืรับ
อ มค่ะ
ถ้าเขาอยู่แล้วเขา happy เขาก็ไม่โวยวายครับเพราะเขาอยู่เขาอาจจะได้เบี้ยเลี้ยงพิเศษอยู่กับนายนายอาจจะควักทีให้500 1,000เดือนหนึ่ง 4-5,000
อืม
อืม
ก็แล้วแต่ความสุขของเขาแต่ถ้าถูกบังคับหรือมีกรณีดังกล่าวนี้ผู้บังคับบัญชาต้องรับผิดชอบครับ
ครับแล้วอย่างกรณีนี้ถ้าตรวจสอบกลับไปแล้วพบว่านะครับมีการใช้ที่มันเกินกว่าเหตุแบบนี้นะครับผู้บัญชาการที่อยู่ในกองทัพเรือคนนั้นจากคลิปนี้นะครับจะต้องถูกลงโทษไหมครับคุณจิรายุ
เราเรียกว่าผู้บังคับบัญชาแล้วกันนะครับหัวหน้างานของเขากันแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วมันต้องมีเรื่องระเบียบวินัยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบนะครับแล้วก็ตรวจสอบเพราะว่าการลงลักษณะเช่นนี้เนี่ยมันไม่ได้ปรากฏว่าใครเป็นคนลงเพจแห่งหนึ่งก็เอาไปลงต่ออย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่คราวนี้
ได้ครับ ครับ อืม
ผมให้ข้อความในการยอมรับความจริงนะครับหลังๆนี้จะมีเรื่องของกองทัพเรื่องของโน่นนี่นั่นเยอะแต่สมัยก่อนทำไมไม่มีครับตั้งแต่ปี57เพราะปกครองโดยคสช.นะครับเราไม่มีสิทธิ์ทำเรื่องพวกนี้ผมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของรัฐบาลยุคปัจจุบันนะครับแต่ผมถามอีกอย่างนึงครับว่า
อืม ครับ
ผู้บริหารระดับกระทรวงนะครับไม่ว่าจะกระทรวงอะไรก็แล้วแต่มีตั้งแต่รัฐมนตรีมีปลัดกระทรวงมีอธิบดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีตั้งแต่ท่านผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการภาคต่างๆคำถามคือมีนายโทษครับนายตำรวจหรือว่าในสิบหรือในพลตำรวจในสมัยก่อนอยากไปอยู่บ้านนายไหม ถ้าอยากไปอยู่นายก็ต้องดูแลได้อย่างดีเพราะถ้าเป็นระบบทหารนะครับฝึก3 เดือนส่วนใหญ่ก็ประจำกองไปเฝ้าป้อมบ้างโน่นนี่นั่นบ้างแต่ถ้าไปอยู่บ้านนายและนายดูแลไม่ดีนะครับซึ่งเขาอาจจะไม่ต้องซักกางเกงในก็ได้อาจจะดูแลความปลอดภัยเฝ้าบ้านให้โน่นนี่นั่นแล้วนายดูแลเป็นพิเศษอันนี้เนี่ยสังคมไทยพอรับได้แต่ถ้าไปทำถึงขนาดนั้น ก็รับไม่ได้แล้วก็มีระเบียบวินัยเข้าไปกำกับครับ
ค่ะแล้วอย่างเรื่องระเบียบวินัยที่เขาไปกำกับอะค่ะคือถ้าสมมติข้อเท็จจริงออกมาว่ามีการบังคับจริงๆอะนะคะบทลงโทษของผู้บังคับบัญชาจะต้องเป็นยังไงเหรอคะท่านโฆษก
ในระบบวินัยทหารเนี่ยนะครับเขามีตั้งแต่ตักเตือนภาคทัณฑ์ลงทัณฑ์นะครับถึงขนาดสูงสุดก็คือให้ออกจากราชการในกรณีที่อาจจะเป็นคดีอาญาถึงขนาดทำร้ายร่างกายกันบังคับ
อ๋อ
อะไรสิทธิมนุษยชนอะไรกันอย่างนี้เป็นต้นแต่ผมให้แนวทางอีกอย่างหนึ่งนะครับพูดไปก็เหมือนเรามาแก้ตัวให้ทหารการฝึกทหารเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไปฝึกจับปืนแล้ววิ่งแล้วก็รบแล้วก็ยิง
อืม
หน่วยงานทหารมีหลากหลายนะครับอย่างเช่นเมื่อสัก 2-3 วันก่อนผมเข้าไปดูในโซเชียลก็มีการเปิดภาพน้องทหารคนหนึ่ง จัดอะไรอะฮะเหมือนอาหารสวยๆอะนะแล้วก็มีคนไปบอกเนี่ยเป็นทหารต้องมาทำครัวด้วยหรือถ้าท่านไปดูหนังอเมริกันหรือหนังในยุโรปหนัง
ครับ
Netflix อะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าในกองทัพมีหลากหลายนะครับในการทำงานคำถามคือถ้าน้องคนนี้ฝึกทางทหารแล้วจับอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วอีก6 เดือนไปอยู่ในครัวราชนาวีสโมสรสมมตินะครับหรือว่าไปอยู่ในครัวที่ต้อนรับทูตานุทูตทางการทหารของทั่วโลกในประเทศไทยเขาได้ฝึก
ค่ะ
ปลดประจำการไปเขาเอา portfolio หรือตัวเองที่เป็นคุณสมบัติต่างๆเนี่ยไปสมัครงานโรงแรมหรือไปเปิดร้านอาหารดีไหมถูกต้องไหมครับมันมองได้สองมุม คือมันไม่ได้หมายความว่าโอ้โหจะต้องฝึกถือปืนยิงอย่างเดียวต้องหมอบคานเสือหมอบแมวเซาอย่างเดียวมันอาจจะทำอย่างอื่นได้มากกว่านั้นอันนี้มันมองได้สองมุมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้บังคับบัญชาก็ต้องดูแลลูกน้องใต้บังคับบัญชาให้เขาอยู่อย่างมีความสุขด้วยถ้าท่านจะใช้เขาซักกางเกงในขนาดนั้นเนี่ยท่านก็ซื้อเครื่องซักผ้าให้เขาอย่างดีได้ไหมและจ่ายเบี้ยเลี้ยงเขาเขาก็ไม่โวยวายถูกไหมครับหรือถ้าไม่เลยท่านก็จ้างแม่บ้านอื่นมาก็จบข่าวไป
ประเด็นก็คือว่าต้องอยู่กันแบบ happy ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ไม่ได้เป็นการกดขี่ใช่ไหมคะในมุมของท่านโฆษก
คือแต่กฎหมายมันบังคับอยู่แล้วว่าห้ามนะครับห้ามมาเป็นทหารรับใช้คำความหมายคือสมมติว่าท่านนายพันนายพลท่านหนึ่ง
ครับ
ต้องมีนายทหารเข้าไป ดูแลความปลอดภัยสมมติในบ้านก็ดีหรือเป็นพลขับหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ เขาอาจจะทำงานอย่างอื่นนอกเหนือจากถ้านายสั่งและนายดูแลอย่างดีเขา happy ด้วยได้ครับนายครับเดี๋ยวผมจัดการนะครับนายไม่เป็นไรครับอยู่บ้านผมก็ทำอยู่แล้วไม่ได้ตังค์เลยครับอยู่กับนายผมได้ตังค์
อืม
บางน้องบางคนนะครับมาสมัครทหารหรือมาเกณฑ์ทหารก็ขอโทษนะครับบางคนก็ทำไร่ทำนาอยากเข้ามาอยู่ในค่ายทหารฝึกเสร็จก็ได้เงินเดือนฝึกเสร็จระหว่างที่ประจำการอยู่ปี2ปี ถ้าไม่มีอะไรก็เฝ้าป้อมอย่างเดียวนะครับหรือไม่ก็ต้องยืนตามเสาอย่างที่เราเคยเห็นถ้าเขาได้ไปอยู่บ้านนายเนี่ยบางคนเขาขอนะครับ
อืม
แต่ไปอยู่แล้วนายต้องดูแลให้ดีแต่กฎหมายมันห้ามอยู่แล้วแต่จะทำแบบไหนเช่นเดินถือกระเป๋าให้นายเช็ดรถล้างรถให้นายเอ้าก็ไม่เป็นไรหนีว่าไปจ้างข้างนอก200เองล้างเอง100มันดี
ค่ะ
อืม
กว่าไหมก็คือมันอยู่ที่ผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาต้องอยู่กันอย่างมีความสุขครับ
ตกลงกันส่วนตัวก็จะไม่กลายเป็นประเด็นดราม่าแบบนี้ แล้วนี่
อย่างที่ผมนำเรียนครับมาทุกอาชีพเราก็เห็นตำรวจใน10ยิงในร้อยในร้อยโกรธยิงในพันในพลมันก็มีครับเพราะว่านั่นคือแรงกดดันแต่ว่าพอพลทหารเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบน้องๆไม่ชอบก็พูดไปตรงไปตรงมานายก็ไม่ซวยด้วยนายก็ไม่รู้ว่าเองชอบหรือไม่ชอบถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายหรือระเบียบวินัยทหารห้ามอยู่แล้วแต่การอยู่ร่วมกันในสังคมไทยเนี่ยมันเอื้ออาทรซึ่งกันและกันถ้ามันทำได้มันก็จบข่าวครับ
อืม ครับ
โอ้ยแต่ถ้าสมมติคือฟังแบบนี้ค่ะมันมีในแง่มุมของว่าพอมันมีข้อกฎหมายเข้ามาครอบสมมตินะคะเป็นคนข้างนอกสมมติเป็นเพื่อนบ้าน
อืม
ที่ไปเห็นว่าคือเขาอยู่กัน happy ก็ตามนะสองฝั่งนายจ้างลูกจ้างแต่เป็นเพื่อนบ้านเห็นเฮ้ยจะยึดตามกฎหมายเพื่อนบ้านก็เป๊ะมากว่าต้องยึดตามกฎหมายอันนี้ถือว่ามันผิดแล้วแบบนี้มัน
อืม
ข้อสรุปมันจะต้องเป็นยังไงคะ
เราอย่างนี้ครับน้องที่ไปอยู่กับทหารเนี่ยนะครับคือเราไม่สามารถติดตามพฤติกรรมเหมือนรถยนต์ที่จะต้องติด GPS ได้ตลอดเราไม่สามารถเห็นพฤติกรรมในบ้านได้ถูกไหมครับเรา
อืม ครับ
ค่ะ
ไม่รู้หรอกเขาต้องจัดที่หลับที่นอนไหมเขาต้องถูบ้านล้างบ้านหรือไม่อย่างไรมันเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลของเขาแต่น้องคนนั้นน่ะทำแล้วถ้าไม่มีความสุขเขาก็มีสิทธิ์ปฏิเสธได้
อืม อืม
บางคนถามว่าถ้าเกิดน้องที่ไปกินทหารครับหนึ่ง คุณฝึกหนัก3 เดือนแล้วอีก6 เดือนอีก1 ปีคุณอยู่เนี่ยเขาให้คุณไปเฝ้าป้อมหรือให้คุณไปอยู่เวรยามตามป่าเขาลำเนาไพรกับคุณไปอยู่บ้านนายส่วนใหญ่ก็เลือกไปอยู่บ้านนายนะครับมันทุกยากเนี่ย
อืม มันสบายกว่า
แต่ ทำอย่างไรตามกฎระเบียบบังคับไม่ได้เขามาอยู่คุณก็ต้องปฏิบัติเขาดุจเช่นเขาเป็นทหารที่มีเกียรติและเป็นมีศักดิ์ศรีตามที่รัฐมนตรีได้ดำริไว้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
อืม ครับ
อืมค่ะ
ครับถ้ามันมีเรื่องถึงขนาดนี้ผู้บังคับบัญชาก็ต้องรับผิดชอบครับคุณดูแลลูกน้องอย่างไงให้ลูกน้องออกมาโวยแล้วมาด่าคุณได้อะอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
มีปัญหานะครับ
ครับ
ท่านโฆษกคะจนถึงตอนนี้ได้พูดคุยกับน้องพลทหารเจ้าตัวหรือยังคะมีโอกาสได้คุยไหมคะ
รอรายงานวันนี้ตอน 12 นาฬิกาครับเพราะว่าชุดเนี่ยเพิ่งเดินทางไปเมื่อเช้านะครับ
อ๋อ
ฮะ
พอตอนแรกเนี่ยดูคิดว่าเขาอยู่ที่จันทบุรีปรากฏว่าไปดูตามทะเบียนบ้านน้องก็อยู่ที่จังหวัดนครปฐม
ก็อยู่นคร ปฐม อ๋อ
ก็ติดต่อครับจริงๆแล้วน้องก็ให้ข้อมูลได้ครับว่ามันไม่ happy ตรงไหนมันไม่โอเคแบบไหนอย่างไรอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกครับสวัสดิการทหารหรือว่ากองทัพเนี่ยมันมีตั้งแต่ขุดดินนึกออกไหมครับถาง
อืม
อืม
หญ้าบางคนบอกเอาเป็นทหารแล้วมาถางหญ้าอ้าวมันก็พูดยากนะถ้าตกลงเป็นทหารมาจับปืนอย่างเดียวแล้วยิงอย่างเดียวชีวิตไม่ต้องฝึกจิตไม่ต้องฝึกความอดทนไม่ต้องฝึกอะไรเลยเหรือมันหาจุดสมดุล
ครับ ครับ
ในระหว่างการดำรงชีวิตในกองทัพอะครับถ้ามันออกมาแล้วเฮ้ยเขาเอา portfolio ของตัวเองเนี่ยผมเคยจัดสวนนะผมไปทำร้านจัดสวนผมเคยจัดอาหารนะผมเอาไปเปิดร้านที่เป็นเชฟผมว่ามันก็เป็นครูพักลักจำในโลกของการเรียนรู้เหมือนกันนะครับ
อืม อืม ครับ ก็ได้วิชาชีพเพิ่มเติมไปได้ประโยชน์มากกว่าแค่การฝึกระเบียบวินัยครับ
ใช่ครับถ้าคือเรามองอย่างความเป็นธรรมนะ ผมถามนะครับน้องบางคนเนี่ยผมไปดูที่กองทัพเนี่ยเขาอยู่โรงนอนทหารเขามีหน้าที่รับจ็อบเพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยแกฉันขี้เกียจปูที่นอนเก็บที่นอนทั้งวันแกทำให้ฉันทีเขาก็เรียนรู้วิธีการพับหมอนปูที่นอน
อืม อืม
คนนี้เนี่ยนะครับหลังจากนั้นออกไปอยู่โรงแรมไปเป็นหัวหน้าโรงแรมเพราะ
อืม
เขาบอกว่าโรงแรมยังไม่เป๊ะเท่ากับกองทัพอ่ะ
อืม
กองทัพเป๊ะกว่าพอโรงแรมเห็นปุ๊บเขาก็รับงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำเตียงไม่ตึงเท่า
มันพูดยากในมุมของ
ครับ
โซเชียลว่าเฮ้ยเห็นแค่นี้เราโหกดรัดซัดเหวี่ยงแต่เราไปมองข้างหลังมันก็มีอะไรอีกหลากหลายที่เป็นประเด็นและเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาและประเทศชาตินะครับ
อืม ครับ ครับเรื่องนี้ท่าน
แต่ถ้า ผู้บังคับบัญชาดูแลไม่ดีไอ้อย่างเงี้ยมีปัญหา
อืม ครับก็ต้องออกมาแก้ไขเป็นกรณีกรณีไปเรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณสุทินคลังแสงให้นโยบายอะไรยังไงลงมาบ้างครับ
เมื่อวานนี้ท่านก็ให้นโยบายนะครับผมก็ได้นำเรียนท่านทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นก็เป็นไปตามที่ผมนำเรียนครับก็คือว่ามันมีกฎหมายอย่างชัดเจนแล้วเราไม่มีนโยบายนะครับที่จะต้องให้ไปเป็นพลทหารรับจ้างรับใช้แต่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นถ้าผมพูดไปคนดูโทรทัศน์ดูเนชั่นอาจจะบอกไอ้จิรายุอย่ามามั่วโลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ผมก็นำเรียนไปแล้วว่ามันอยู่ด้วยกันครับมันไม่ใช่หมายความว่ากองทัพอย่างเดียว
อืม
กระทรวงทบวงกรมต่างๆผมถามว่ามีเด็กขับรถให้ไหมผมถามมีเด็กไปดูบ้านท่านอธิบดีไหม มีเด็กไปดูบ้านผู้บัญชาการตำรวจไหมหรือรองผู้บัญชาการของอะไรต่างๆไหมมีถูกไหมครับแต่ทำไมเขาอยู่กันด้วยความสุขเขา happy อยากจะไปอยู่เพราะฉะนั้นกองทัพก็ต้องทำให้เด็กมีความสุขเฮ้ยมาอยู่แล้วอยากทำเหมือนผมมีเจ้านายบางทีผมก็อยากถือกระเป๋าให้นายผมอยากชงกาแฟให้นายเพราะผมอยากทำไง
อืม
อันนี้ทำอย่างไรให้ลูกน้องและลูกพี่อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขวินัยทางทหารก็ไปไม่สามารถไปบังคับได้ อันนี้คือหลักการนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายของกระทรวงกลาโหมห้ามมีพลทหารรับใช้ซึ่งมันยกเลิกกฎหมายไปแล้วแล้วมีการปรับปรุงไปแล้วด้วยครับ
อืม ครับ
ค่ะนโยบายยกเลิกไปแล้วขอถามที่มันเป็นเคียงข่าวนะคะอาจจะเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้มีคนพูดถึงละคร <laughs> ผู้กองยอดรักอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนเนี่ยมันมีแบบหลายยุคที่มาทำรีเมคใช่ไหมคะอย่างนี้แปลว่าละครเรื่องนี้คือทำไม่ได้แล้วหรือเปล่าคะ
เออ ฮะ ทำแล้วจะดราม่าไหมครับถามพี่ยุตรงนี้เลย
มันจะเป็นประเด็นไหมคะ
คือผมก็ดูมาหลายเวอร์ชันนะครับผู้กอง
ไอ้พันไอ้หมาเนี่ยอืม
ค่ะ
ครับ
ยอดรักเนี่ยมันก็เป็นพฤติกรรมโลกแห่งความเป็นจริงนะ
ค่ะ
อืม
ครับดูละครแล้วก็ย้อนดูตนอย่างที่ผมบอกสถานการณ์ปัจจุบันนี้อาจจะเปลี่ยนเนื้อหานะครับพลทหารเข้าไปอาจจะแบบหล่อเหลาเอาการมีความรู้ความสามารถอาจจะไปช่วยผู้กองยอดรักในด้านอื่นๆมันก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมตอกย้ำว่าวันเนี้ยเราอ่านข้อความในคอมเมนต์ในโซเชียลเราจะเคลิ้มตามโดยเราลืมเหตุผลบางประการที่มันเป็นองค์ประกอบเหมือนฐานพีระมิดที่นำไปสู่ยอด
อืม
ถ้าคิดได้อย่างนี้ต่อไปนี้ฝึกทหารอย่างเดียวจับปืนอย่างเดียวที่เหลือเองไปเฝ้าป้อม
อืม
กับที่สองฝึกทหารเสร็จเรียบร้อยคุณอยากอะไรอยากทำโรงครัวคุณไปอยู่ฝ่ายโภชนาการคุณอยากอยู่เสนารักษ์คุณอยากอยู่การแพทย์คุณต้องไปเช็ดเลือดเช็ดอุจจาระปัสสาวะของคนไข้คนป่วยนะ
อืม
คุณรับได้ไหมคุณรับได้คุณไปคุณได้เบี้ยเลี้ยง ผมว่าในกองทัพมันมีความรู้เยอะนะครับที่เป็นองค์ประกอบและน้องๆเนี่ยบางคนก็เอาความรู้ที่ได้ฝึกเนี่ยนะครับคุณก็จับในแง่ดีสิครับแล้วคุณก็ออกไปอย่างแล้วคุณไปสมัครงานให้คุณผ่านงานที่ไหนมาเนี่ยคุณอายุ21เองปลดประจำการมาผมผ่านมาอย่างนี้ครับผมอยู่ฝ่ายโภชนาไม่เชื่อดูสิครับผมจัด display เป็นเชฟเล็กๆได้ครับรับผมไหมครับอย่างนี้เป็นต้นครับมันก็มองได้หลากหลายมุมนะครับแต่ว่าย้ำเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นถ้าผู้บังคับบัญชามีเมตตา
ครับอืมฮะ
ค่ะ ทุกครั้งที่เราคุยกับท่านโฆษกเราก็จะขออัปเดตความคืบหน้าเรื่องของ การสมัครใจเกณฑ์ทหารด้วยค่ะจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านโฆษกคะ
ก็ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อปีที่แล้วนะครับถือว่าปีนี้มากขึ้นในรัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับ เราจะเริ่มมีการเกณฑ์ทหารอย่างเป็นทางการในวันที่1ถึง12เมษายนก็คือเดือนหน้านี้
ครับ
นับถอยหลังอีกประมาณ20กว่าวันนะครับตอนนี้ก็รณรงค์นะครับทุกกองทัพทั้งกองทัพ ทัพไทยทัพบกเรืออากาศ ก็ถือว่าตัวเลขมากกว่าปีที่แล้วเมื่อเปรียบเทียบในช่วงเดียวกันเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราได้ส่งเสริมเรื่องของการเรียนการศึกษาในกองทัพ เสียเวลา6เดือน1ปี2ปีไม่ได้สูญเปล่าคุณอาจจะเข้าไปแล้วคุณเรียนกศน.ได้ประสานงานกับทางเทคนิคทางช่างได้นะครับเรียนออนไลน์ได้
อืม
ไปเรียนเฉพาะทางได้อย่างที่ผมนำเรียนครับคือการไปเป็นแม่บ้านให้กับนายมันอาจจะเป็นการเรียนไหมถ้าเรียนแล้วออกไปโรงแรมเขารับออกไปเซอร์ได้ไหมคุณไปอยู่ครัวโภชนาการของกองทัพออกไปแล้วโรงแรมรับได้ไหมหรือคุณไปอยู่ฝ่ายช่างเทคนิคโน่นนี่นั่นโยธาธิการหน่วยอาสาทหารอะไรต่างๆมันสามารถเรียนรู้ได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยน้องๆก็อยากจะเข้ามาสมัคร แล้วไอ้ปัญหาหนักหนาสาหัสสมัยก่อนเราจะเห็นข่าวแบบโหตบหัวถีบกระทืบนะครับขอโทษนะครับ อันนี้แค่ซักกางเกงในนะเห็นไหมแสดงว่าความรุนแรงมันลดลง
ครับ ครับอืม
แค่เก็บโต๊ะนายนะ
อืม
ถ้าเราสมมุติว่าน้องคนนี้ถูกจับไปเป็นเชลยในภาวะสงครามคุณมันจะไม่โดนแค่ซักกางเกงในครับคุณจะไม่โดนแค่เก็บโต๊ะมันก็เป็นการฝึกจิตอีกมุมหนึ่งหรือไม่มันพูดยากเหมือนกันนะครับในการฝึกทางการทหารมันไม่เหมือนคนทั่วไปคนทั่วไปบอกโอ้โหมันน่าเกลียดเอาลูกน้องไปซักกางเกงในให้นายให้คุณนายด้วย แต่ถ้าในทางสงคราม ถ้าแค่นี้คุณทำได้ทำไม่ได้ อันนี้มันเป็นผลนะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับผู้บังคับบัญชาต้องอยู่กับลูกน้องได้อย่างมีความสุข
ครับ ครับ
ครับผม
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมไปยังเรื่องของการฝึกที่หลายคนบอกว่ามันมีการซ่อมมันมีการฝึกที่อาจจะโหดร้ายรุนแรงหรือว่าหนักเกินไปเกินกว่ามนุษยธรรมอย่างที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเป็นประเด็นที่มีน้องเสียชีวิตจากการถูกฝึกหนักในค่ายทหารเรื่องเหล่านี้มีนโยบายยังไงออกมาบ้างในยุคของรัฐมนตรีที่ชื่อสุทินบ้างครับ
คือ มนุษย์เนี่ยนะครับอายุเท่ากันแต่ร่างกายไม่เท่ากันนะครับผมเคยนำเรียนท่านรัฐมนตรีก็บอกมาว่า บางทีต้นทางของน้องที่เข้าไปเนี่ยการวัดรอบอกอย่างเดียวส่วนสูงอย่างเดียวดีหนึ่งประเภทหนึ่งเนี่ยบางทีมันตอบยาก มันอาจจะต้องเอาระบบการแพทย์เข้าไปช่วยดูด้วยไหม ถามว่าฝึกกันทั้งหมด100 คนทำไมหนักอยู่คนเดียวทั้งที่ฝึกเหมือนกัน ในขณะเดียวกันหน่วยงานบางหน่วยงานผมยกตัวอย่างนะครับหน่วยนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือหน่วยซีลของกองทัพเรือหน่วยเสือคาบดาบหรือรบพิเศษของลพบุรีที่จังหวัดลพบุรีอย่างเงี้ย
ครับ
ทำไมคนเหล่านี้ถึงอยากเข้าไปฝึกถามว่าโหดไหม มันมีมนุษยธรรมไหมถ้ามีมันก็ฝึกไม่ได้มันไม่ผ่านเกณฑ์เพราะคุณต้องไปเผชิญกับสถานการณ์ถ้าต้องไปรบจริงหรือต้องไปทำงานจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทางครับน้องๆมาอายุ18 ปีมาเกณฑ์ทหารเนี่ยมันก็ต้องดูไม่ใช่วัดรอบอกแล้วโอเค อาจจะต้องตรวจคุณเป็นโรคภูมิแพ้ไหมคุณเป็นโน่นนี่นั่นไหม ต้นทางสำคัญนะครับท่านรัฐมนตรีก็ให้แนวทางว่าถ้าต้นทางสำคัญน้องๆคุณภาพโทษครับสุขภาพดีสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในกองทัพฝึกแบบนี้ได้ ฝึกของเราอะถ้าเปรียบเทียบนะครับถือว่าปกตินะครับ ถ้าไปเปรียบเทียบการฝึกทหารของทั่วโลกเนี่ยของเราเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับเกณฑ์ปกติ
ครับ อืม
ก็อย่างที่เห็นก็มีฝึกวิ่งมีร้องเพลงมีการกินอาหารต้องนอนตื่นเช้าต้อง
ครับ
อะไรแบกหินแบกปูนเพื่อฝึกให้ร่างกายแข็งแรงในต่างประเทศโหดกว่านี้ก็เยอะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราสกัดต้นทางให้น้องร่างกายสมบูรณ์ดีเนี่ยนะครับแล้วฝึกตามมาตรฐานที่กองทัพมีเนี่ยผมก็เชื่อว่าไม่น่าจะเกิดปัญหาเหล่านี้แล้วครับ
อืม ครับ ครับ ครับถ้าหัวปักจะต้องไม่มีแล้วถูกไหมครับถ้าเอามือไขว้หลังแล้วเอาหัวปักเนี่ย
ค่ะท่าน ที่เราเคยได้ยินท่าซ่อมใช่ไหม
ที่ค้างไว้นานๆเป็นชั่วโมงครับ
คืออย่างนี้ครับถ้าเอามือหัวปักกับไขว้หลังเนี่ยนะครับ
อืม
ผมเอาท่านผู้ชมฟังผมว่าจะบอกว่าจิรายุเข้าข้างทหารนะครับ
ครับ
ถ้าท่านดูหนังเนี่ยนะครับมันเป็นการฝึก นะครับของพวกหน่วยซีลของหน่วยที่มันรบพิเศษหรืออะไรต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งทหารที่ถูกฝึก ทหารเขาจะยืนดูตลอดครับการฝึกลักษณะเช่นนี้เนี่ยเวลาท่านถูกจับเป็นตัวประกันท่านจะโดนอย่างนี้
โดนทรมาน
ท่านรับได้กี่นาทีท่านจะไหวได้หรือไม่อย่างแบบไหนอย่างไรอันเนี้ยมันก็จะถามว่าจะยกเลิกไปเลยไหมแหมถ้างั้นฝึกทหารไม่ได้ก็ไปฝึกเนตรนารีลูกเสือดีกว่าไหมไอ้อย่างนี้เป็นต้นถูกไหมครับมันก็ต้องมีความแข็งแรงแต่ระดับเหมาะสมเนี่ยอยู่แค่ไหนที่ทำให้น้องก็ปลอดภัยและได้ร่างกายที่กำยำแข็งแรงและแนวทางแก้ไขปัญหาที่จะออกไปเผชิญโลกในอนาคตได้
อืม
อืมค่ะ
ครับ
ท่านโฆษกคะขอถามตรงๆว่าอย่างเรื่องของการขอ พลทหารไปใช้งานส่วนตัวเนี่ยค่ะตั้งแต่ที่ท่านโฆษกเข้ามาทำงานในกระทรวงกลาโหมอะค่ะเพิ่งจะเห็นว่ามีเคสนี้เป็นเคสแรกเลยหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีการร้องเรียนเรื่องนี้มาก่อนบ้างไหมคะ
ยังไม่เคยมีร้องเรียนนะครับส่วนใหญ่ระบบบังคับบัญชาของกองทัพเนี่ยก็จะมีน้องๆเนี่ยนะครับจัดลำดับชั้นยศอยู่แล้วสมมติว่าท่านนายพลท่านนายพันนายร้อยนายสิบ จ่าพลทหารเนี่ยเขาก็จะมีรูปแบบการจัดงานจัดการทำงานอยู่แล้วนะครับพลทหารจะขับรถเป็นเสมียนนะครับเตรียมเอกสารจัดนู่นจัดนี่นายทหารเวรอะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการร้องขอเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีมันเป็นในสายบังคับบัญชาอยู่แล้วนะครับอย่างที่ผมนำเรียนไว้ก็คือว่าทำอย่างไรเมื่อเขาไปอยู่เนี่ยเขาต้องมีความสุข ไม่ใช่ไปอยู่แล้วไม่มีความทุกข์ต้องมานั่งร้องเรียนถ่ายคลิปร้องเจ้านายอย่างเงี้ยอยู่ก็ไม่อยากร้องพอบทประจำการมาร้องไม่ว่าจะอยู่หรือจะไปหรือจะไม่อยู่แล้วเจ้านายก็ซวยนะครับเพราะผมถึงย้ำกลับไปว่าถ้าอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขลูกน้องอยากจะมาอยู่อีกหน่อยโอ้โหนายคนนี้แม้จะอยู่บ้านต่อให้ขอโทษนะครับสูบถังล้างโถส้วมอยากจะทำให้มากกว่านี้ถ้าอยู่แล้วมีความสุขถูกไหมครับ
อืม
อืมค่ะแล้ว
ครับ
ขออีกสักนิดนึงค่ะว่าแล้วขั้นตอนหลังจากนี้ค่ะจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องนี้ต่อยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ทางกองทัพเรือท่านผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้สอบถามนะครับแล้วก็ส่งน้องเนี่ยที่เป็นนายทหารเนี่ยไปพูดคุยกับน้องคนนี้ ที่จังหวัดนครปฐมนะครับถ้าได้ความว่าอย่างไรแล้วอยู่ที่ไหนอย่างไรแต่ว่าความเบื้องต้นที่เมื่อวานประชุมกับกองทัพเรือเนี่ยก็คือน้องคนนี้ประจำการอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ปลดประจำการไปเมื่อต้นปีแล้วก็กลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดนครปฐมก็ยังไม่ทราบว่าไปอยู่แบบไหนอย่างไรนะครับวันนี้น่าจะได้ข้อมูลเบื้องต้นครับ
ค่ะแล้วต้นสังกัดนะคะต้องมีการขั้นตอนยังไงต่อบ้างไหมคะท่าน
ครับ
ก็
โฆษก
ที่ผมพูดนี่คือต้นสังกัดคือกองทัพเรือเป็นผู้ตรวจสอบครับเพราะว่าเมื่อวานที่ประชุม
อ๋อกองทัพเรือตรวจสอบเอง
ส่วนของคณะกรรมการเนี่ยก็ให้ทางผู้แทนจากกองทัพเรือไปตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
ค่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วจริงๆมีประเด็นไหนที่ยังไม่ได้พูดแล้วอยากจะพูดเพื่อให้สังคมสบายใจกับเรื่องนี้บ้างไหมคะท่านโฆษก
คืออันดับแรกเลยครับผมคิดว่าวันนี้ 2567 เป็นรัฐบาลประชาชนนะครับนายกไม่มียศนำหน้ารัฐมนตรีกลาโหมไม่มียศนำหน้านะครับเพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าเมื่อมาทำงานร่วมกับท่านนายพลหรือว่าผู้นำเหล่าทัพเนี่ยมันได้สองมุมความรู้นะครับมุมพลเรือนก็มองไปอีกแบบหนึ่ง มุมของทหารก็มองมาอีกแบบหนึ่งสองคนก็มาจูนกันผมคิดว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้มันน้อยลงนะครับมันน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดอย่างมีนัยสำคัญหนึ่งกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลมีมากขึ้นฝ่ายค้านสอบถามมากขึ้นนะครับฝ่ายบริหารก็คือพวกผมก็กำชับมากขึ้นผู้ปฏิบัติการก็กำชับมากขึ้นแล้วก็ระมัดระวังมากขึ้นอย่างที่ผมบอกครับ ช้างตายทั้งตัวใบบัวปิดไม่มิดอันนี้โลกโซเชียลเขามีมือถือเขามีสารพัดอย่างนี้ผู้บังคับบัญชาก็ต้องตระหนักว่าเอาเขามาใช้เนี่ย ต้องให้ประโยชน์เขาด้วยให้คุณเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็โดยภาพรวมแล้วรัฐบาลประชาธิปไตยวันนี้เนี่ยถือว่าเดินหน้าไปพอสมควรนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเรื่องที่เราพูดคุยกันมา6 เดือน3 เดือน6 เดือนเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นในรัฐบาลยุคปฏิวัตินะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีซึ่งพวกผมก็มีหน้าที่แก้ไขและก็ชี้แจงในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้าสายกับเราอีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะท่าน
ครับผมขอบพระคุณนะครับครับคุณนะครับขอบคุณ